เป็นตัวแทนในการเข้าร่วมการประกวด Miss Thailand ปี
มาพวกเธอ กำลังลุ้นอยู่
2023 ที่จะเกิดขึ้นในเดือนถัดไป
กำลังลุ้นอยู่
ด้อมอองฟอง
และเดือนเมษายนครับ
ใช่แล้วค่ะ
หนูเชียร์ทุกคนเลย
อาจจะทุกคนโอเคมาลุ้นกันเรามาลุ้นกัน
ลุ้นกันไป
มาลุ้นกัน
ที่นี่หรือทางบ้าน
เธอ reaction สดเลยนะเธอฉันเพิ่งรับเลยนะ
ประกาศผลนะคะสำหรับทางด้านของมิสแกรนด์ระยอง
มา
2023 ตอนนี้ค่ะ
และชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้นะฮะเธอจะได้รับตำแหน่ง
ประกาศกัน สดๆเลยนะสำหรับ
มิสแกรนด์ระยอง 2023และแน่นอนนะฮะอีกหนึ่งสาว
ระยอง
เธอก็จะได้เป็นรองชนะเลิศมิสแกรนด์ระยองปี 2023 และเป็นครอบครัวเป็นทีมเดียวกันนะกับมิสแกรนด์ระยอง
เธอใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ได้เลยนะเธอให้ใครระหว่างนินิวกับราดัวเธอให้ใครเธอ ตอบดีทั้งคู่
ผู้ที่ได้รับรางวัลมิสแกรนด์ 2023 ได้แก่ MGRA
นินิว
ธิดาสารธรรมนะครับเธอได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์ระยอง 2023 ครับ
ต่อไปต้องอองฟอง
และก็
ต่อไปต้องอองฟอง
ดีนะฮะกับรองชนะเลิศมิส
เป็นไงบ้างฮะสมมงไหม
สมมงมากวันนี้น้องนินิวทำดีมากเลยค่ะ
ใช่ไหม
ในฐานะที่เป็นช่างแต่งหน้าของกองเห็นน้องมาตลอดน้องตั้งใจมากแล้วก็นิสัยดีน่ารักมากใช่สี่คนเลยนะไม่ใช่แค่นินิวคนที่เขารักเอาจริงๆผู้เข้าประกวดทุกคนน่ารักหมดเลย
ครับผม คิด ครับและคิดว่าวันนี้ที่นินิวชนะมีอะไรเป็นจุดเด่นที่ทำให้นินิวชนะครับ
ใช่
มงกุฎนะฮะแล้วก็
อยากบอกว่านั่นแหละค่ะที่น้องตอบไปเลยว่าน้องพยายามแล้วมันก็ส่งผลต่อ performance ส่งผลต่อหุ่นส่งผลต่อการตอบคำถามทุกอย่างเลยมันทำให้เขาโดดออกมาจากคนอื่นความมั่นใจมันโดดออกมาจากคนอื่นอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยค่ะ
นะฮะสำหรับ
นางงามทุกคนนะมันต้องมีการพัฒนาอันนี้สำคัญมากเลยค่ะ
สวยๆนะครับ เรียก นะครับจาก The Monster Wedding Planner and Organizer นะครับเป็นการออกแบบมานะครับเป็นช่อดอกไม้ที่บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์อัต
จะสวยเป็นพื้นเพหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าไม่มีการพัฒนาเนี่ยคุณจะไม่ชนแสงเลยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญใช่ ที่บอลคิด
ขอบคุณมากครับอันนี้ความเห็นของคนที่ทำในกองทำงานในกองนะ
ลักษณ์ของ
ใช
แสดงว่าต้องอยู่กับน้องมาตลอด
่ ใช่
ในการเก็บตัว
ค่ะ ใช่
นะครับก็คือนางสมมงทุกประการ
เป็น moment ที่เรียกได้ว่าตื่นเต้นบีบหัวใจมากๆเลยนะครับกับการที่เราได้มาทราบผลว่าใครจะ
เธอ คู่นี้แหละที่จะเป็นคู่หยุดโลกเธอ
มิสแกรนด์อ่างทอง 2023 และเธอยังจะเป็นตัวแทนของจังหวัดอ่างทองในการเข้าร่วมการประกวด Miss Grand Thailand ปี 2023 ที่จะจัดขึ้นในเดือนเมษายนนี้ครับ
ใช่แล้ว
โทร
ตอนนี้
300คนที่ดูอยู่ ภาพชัดไหมเสียงชัดไหมเร็วๆ
ที่ สองคนที่จับมือกันอยู่ เราจะมาประกาศผล ของมิสแกรนด์อ่างทอง 2023 ได้แก่ MGI
01 01 01
MGI เสียงดังๆค่ะเสียงดังๆ
01
MGI
01
ได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์
เออ แป๊บเดียวสายไม่หลุด
แล้วก็รองชนะเลิศมิสแกรนด์อ่างท้องนะฮะก็คือน้องเมย่าดาราวดีใจอุ่น MGIA 13 ครับ
ได้แล วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวก่อน ไม่ก่อน
ใช่แล้วค่ะ และต้องขอเรียนเชิญนะคะคุณพิชยินเวชศาสตร์ค่ะผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ระยองอ่างทองนะคะและกรรมการผู้จัดการบริษัทเอเลแกนนะคะโมเดลลิ่งแอนด์ออร์แกไนเซอร์จำกัดค่ะให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
น้องเม้นไง แล้ว เอาแป๊บนึงเมื่อกี้สายไม่หลุด
ครับแล้วก็ผู้เชิญรางวัลโดยน้องหนูดีออนปยาเหลืองสมุทร
อองฟองมงแล้วสุดท้ายอองฟองมงแล้วเป็นไงบ้างมินอันนี้คือมินมิสแกรนด์
มิสแกรนด์ อ่างทองปี 2022 ก็รองชนะเลิศอันดับ 3
2022 นะ
ใช่
มิส
ถ้า
ค่ะ
แกรนด์ไทยแลนด์ปี 2022 ครับ
ทุกคนจำกันได้เอ้ย
ฉันชอบด้อมน้องมากเลยนะคะด้อมน้องทำงานเหมือนใส่ถ่านตลอด
สุทธิดาเชคามิสแกนสระแก้ว 2022 ค่ะ
วันนี้นะฮะมาให้กำลังใจรุ่นน้องนะครับรุ่น
มาเป็นยังไงบ้างวันนี้มาเชียร์ใคร
วันนี้มาเชียร์อองฟองค่ะ
น้องเพราะเธอคือผู้ได้มงมาก่อนการ
แล้วก็ประสบผลสำเร็จ
แล้วก็วันนี้มีด้อมให้กำลังใจเยอะมากเหมือนกันเลยครับ
ลงแทนน้อง
อ่ะหนูสนิทกับอองฟองยังไงอะลูก
ใช่แล้วนะคะ
และก็ยินดีกับน้องอองฟองด้วยนะฮะ
เป็นทีมเดียวกันค่ะเรียนทีมเดียวกัน
ขอเสียงแฟนคลับอองฟองหน่อยแล้
แล้วก็ น้องสู้มาตลอด แล้ววันนี้คือแบบดีใจแทนน้องมาก
ว ด้อมอองฟองนะฮะ
ใช่
ใช่แล้วนะคะเดี๋ยว
พี่ดูนางมา3-4จังหวัดแล้ว
จากนี้นะคะ
ใช่
จนแบบเห็นน้องติดตามมาแล้วก็อยากให้น้องมงสักจังหวัดหนึ่งในที่สุดน้องก็ทำได้อุ้ย
สำหรับทางด้านของ
ทำได้
ดีใจ
ประกวด
แล้วทุก
ด้วย
มิสแกรนด์ระยองอ่างทองของเราค่ะ
คนลุกมาก